คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับโรคกระดูกพุนแล้วก็ข้อเสื่อมเนี่ยจะเป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเนี่ยนะคะจะเป็นเมื่ออายุมากขึ้นร้อยละ70-80ถึงทีนี้มาดูวิธีการว่าเอ๊จะทำยังไงไม่ให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นโรคกระดูกพุนนะคะมีข่าวดีค่ะเพราะว่านักวิจัยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยสามารถค้นพบวิธีการที่จะยับยั้งเรื่องของข้อเสื่อมกระดูกพุนได้แล้วโดยที่ไม่ใช้ยาด้วยนะคะแล้วก็ได้ผลเนี่ยเทียบเท่ากับยาในตาง ประเทศเโดยนายปรัทยาคงทวีเลิศอาจารย์ประจําภาควิชาชีวเคมีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะก็ได้เปิดเผยว่าการวิจัยและค้นพบวิธีการรักษาโรคกระดูกพรุนข้อเสื่อมโดยไม่ต้องพึ่งการใช้ยาครั้งนี้เป็นการต่อยอดจากการคิดค้นวิธีการฟื้นฟูเรื่องของเซลล์สมองและรักษาโรคมะเร็งจากการสกัดสารชื่อว่าเซามีนี่ออกมาจากมเมล็ดงาดําค่ะสามารถจะนาไปรักษาโรคกระดูกพรุนได้เป็นอย่างดีค่ะ โดยการค้นพบครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกของโลกขณะเดียวกันก็พบด้วยว่ากระดูกของมนุษย์ยมีอายุมากขึ้นก็จะเป็นโรคชนิดนี้โดยเฉพาะผู้หญิงค่ะมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายแล้วก็หญิงไทยเนี่ยเป็นโรคนี้สูงถึงร้อยละ70-80ถึง 80. เมื่อเทียบในอัตราส่วนประชากร100คนนะคะจะพบหญิงที่เป็นโรคนี้กว่า10คนเชียนะในอายุที่สูงขึ้น และนอกจากนี้นะคะก็ได้ทดสอบกับหญิงชาวบ้านรายนึงในพื้นที่อำเภอสันทรายค่ะที่เป็นโรคกระดูกพรุนก็ปรากฏว่าหลังจากทานสารสกัดจากงาที่มีเซซามีนอยู่จํานวนมากเข้าไปแบบต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเนี่ยนะคะอาการดีขึ้นสามารถเดินได้เองขยับแขนขายอย่างคล่องแคล่วแล้วก็ไม่เจ็บปวดตามร่างกายเหมือนเมื่อก่อนค่ะ